หนึ่งสองสามถ่ายแล้วครับ
ครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องอะไรวะ CP16 อยากได้ไอ้ตัวนี้อีก2คู่เฮ้ยเอาไกลดิก่อน จะรู้กันว่าวันนี้ เราจะค้นพบแสงสว่างกันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาผัดเปิดคนละหนึ่งซอง
อยากได้เอาไป
เฮ้ยไม่ใช่ใจเย็น มาเปิด เปิดกันสักกล่อง เฮ้ยของขาดเฮ้ยไม่เปิดไม่ดี
ลองเอ้ย
เฮ้ยกล่องขาด
ไม่ได้ ของไม่สำคัญ
เฮ้ยโปรโมอะไรก็ไม่รู้ช่างมันอ่ะ ผมเปิดก่อนพี่เปิดก่อน ออกมารวบรวมพลัง เฮ้ย วืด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  นี่ก่อนนี่ก่อนตามสูตรก็ต้องขยับอย่างนี้ฮะให้มันตกโตดแล้วก็
ใช่
เปิดวาบวาบ โชเดะวืดเกซีไม่ใช่ เฮ้ย
นารู้
เฮ้ย
นารู้อีกแล้ว
แบง
วันสุดท้ายพี่รอยัน
triple R
ฮิวแมนเหรอพี่
โอ้โห
รอยัน โอ้ <laughs> โคตรเจ็บ
ไม่ใช่อ่ะปอน
ไปนี่แหละ
โคตรเจ็บ
ความเจ็บปวดความเจ็บปวด
เอ้ยเขย่าเขย่า
เขย่าก่อนเขย่าก่อน
เดี๋ยวการ์ดหักเดี๋ยวการ์ดหัก
การตกเดี๋ยวการตก
ไม่ใช่เลยยาก
วัน
นะครับ
นี่ triple 2R
เอ้ยกูเจียนกูเจียน
อึ๊บหนึ่ง เฮ้ย PG ใช้ได้ใช้ได้
ใช้เก็บไว้เก็บไว้
โอ
โอ้้ยอันนี้แยกไว้อันนี้แยกไว้ไอพีจีแยกไว้
ยกาอีกแล้ว แยกไว้แยกไว้
อยากไว้
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
อันนี้ อยากไงพี่
ก็ดูไงอันนี้3R เปล่า3R นี่ 2R
อา ได้
อาเดียวอยู่อาเดียวอยู่
อันเดียวอันเดียว
โอเค
ปึ๊บมาเฮ้ยเกรดสี่ไม่ใช่มกนี้เล่นทั้งวัน
มี
เลโ
ฟึบ
16ครับ
อนารุ
เอ้ยไม่ใช่ละ
เลโออีกแล้ว
เมื่อกี้เห็นขอบมัน SP ด้วยเฮ้ยโคตรเซ็งเลยเอ
เอ้ ย
โอ้ยโคตร้เจ็บอุ้ยวันนี้
ยโคตร
เอ้ยแพงอยู่แพงอยู่
แพงอยู่ IP แยกไว้อะปอน
พี่ พลังแห่งซิงเซฟมาสิ
เฮ้ยเอาซิงเซฟไหมหน่อย อยากได้2คู่
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
เฮ้ย74
อันนั้นแน่ เล่นมากเล่นมากเดี๋ยวคำหาพลังวิญญาณก่อน
เฮ้ยโอ้ยอะ
เลโอสองใบเลย
ใครช่วยด้วย
สไปบัตเทอร์
เอ้ยยะ
เฮ้ยโอ้โหมาที่นักหนาเนี่
โอ้โหโคตรเจ็บ
อิวแมน
ย อะไรกันนักหนาเนี่ย
โคตรกา
มาเป็นเพื่อนเลย
ก็
เอาเกรดสองมายังเก่งอีก
ไปอีกสอง
วุ๊บ
เจ็ดสี่
เอ้ยตัวนี้ใช้พี่ตัวใช้ของ
ไม่ใช่แล้ววะ
ใช่ใช่ใช่
รอยัล
รอยัน
สี่ใบพี่
รอยัน วุ้ด
โอ้ยไดแมน
พีจี
ไม่ใช่คลิปเต็ดพี่
คิดวอโอ้ SP ว่ะ
เอ้ย
รอยันดิวะโอ้โห9,000
เออ
อีกแล้วทำไมมัน
คู่เมด
ไม่เอา
ทำไม ทำไมมัน ทำไมมัน SP เกรดสองวะ
ดูดิ เจ็บปวดจริง
เอาละ
บาทบาท
ทันไคโทจิกิ
ใช่อะ
เอา LR เลย
ได้เลย
ไม่ต้องอาหรอกธรรมดามาเล่นนี่แหละ
LR ไว้ขาย
หนูว่า
สไป
รอเยอะ
เอ้ย PG อีกแล้ว
เอ้ย PG อีกแล้วใช้ได้อยู่เอ้ย
เอ้ย แยก PG ไว้
อยาก PG เล่นได้
FP
เปิดสอง
2R
เอ้ย SP 3ใบเลยเนี่ย
เหรอ
เยอะแล้วพี่
บล็อกหนึ่งมันมีกี่ใบ
เต็มที่3อ่ะพี่
โอ้โหนี่
มาแล้วต้องมาแล้ว
3R
พินเซฟ
โอ้โห แม่งชื่อ Thunder Dragon มานี่ไม่ใช่ละ
นารุ
ไม่ใช่
วันนี้เราจะ
สับ
มันจะมาทุกตัวไหมเนี่ย
นี่เปิดไปกี่ซอง 1 2
1 2 3 4 5 6 7 7 ซองครับ
7 ซองก็ยังไม่เจอ
7 ซองก็ยังไม่เจอ
เอาไงครับ
เฮ้ยนี่มัน
ไข่ตรงไหน
มึงตัวหน้าซองไง
นี่ไอ้นี่มันซองสันเจิ้งไหมเนี่ย
เริ่มหนาว
เริ่มหนาวแล้วอ่ะ
เอ้ย คริปเต็ดนารุมาแล้วต้องมาแล้ว
เอ้ยโอ
โอ้ไดแม้น
ไดแมนชั่น
อะไรอะ SP4 โอ้โหโคตรเยอะออก4เลยว่ะ
SP
ไม่เอา ไม่เอา SP เอามาทำไม ชุบ สองนี้แหละ
ตรงนี้แหละ
โอ้โห
โอ้ย
ตรงนี้แหละแต่ที่ไหน
เอ้ยตัวนี้ใช้ได้โอ้ยคุย
เนี่ย ส่วนใหญ่พอมันโง่แล้วข้างในมันจะดี
ได้
Triple R โอ้โห
สีม่วงมา
มา
<laughs> 3ใบแล้ว
เปิดจนจำชื่อมึงได้เลยนี่ เห็นปั๊บรู้เลย
ฮิวแมนมันใครอื่น
7K มาเป็นสามชาเลย
เกรดสี่ครับ
เอ้ยมา
อะไรวะเนี่ย
อ้าวคนแรกพอใช้ได้ตี10
นารุเอ้ยอันนี้
ตี 10 11
เย้ย
เอ้ยมาแล้ว
เอ้ยมาคู่เจียนนะไอ้คู่เมด
เอ้ยมาคุเมดเอาตัวมาด้วย
เอ้ยไม่เอามา
โอ้ ย
ทำไมมันไม่มา
แม่งเอ้ย
บอลซุ่มบอลซุ่ม พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ข้าเลือกเจ้า
ข้าได้จับแล้วโปเกมอนข้าสิเซฟ
ปิกาจู
กลายเป็นปิกาจูแล้ว สุดแม่งเฮ้ย
มาไหมจะมาไหม เอ้ยตัวอะไรอะพี่
ใช้ได้อยู่ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ไม่เคยเห็นเลย
แต่จะได้ใช้หรือเปล่า เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยฮิวแมนไหม
Dimension Police
ครับผม เอาตรงนี้แหละ
ตกลงเจอแค่ตัวเดียว
<laughs> ทั้งกล่องเจอตัวเดียว โคตรเจ็บอะทั้งกล่องเจอตัวเดียว
แย่แล้ว
โอเค
หรือว่า
มาสิ มาสิพวก
นี่ เต็ด
ตามมา
โอ้แม่งมาเล่นได้เลยเนี่ย
เออ สัตว์ตกลงมันกล่องรอยัลหรือกล่องไดเมนชั่นเนี่ย
โนว่าสอง
โอ้ขึ้นมาก็
มาขึ้นนี้นะยังมาหลอกกูอีก เอ้ยตอนนี้ได้ดิวรอยัลเลย
เอ้ยตัวเริ่ม
เฮ้ย
เอ้ยอีกตัวละ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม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 
เอ้ย แม่งต่อยเต็มหน้าเลย แม่ง โอ้วะ
เอาวะ ต้องไปหาซิงเซฟสอง
ขาดอีก2ตัวให้พี่
ฮะ
ขาดสิงเซฟ2 ตัว
มันต้อง มีซิงเซฟพี่มันต้องมี
เป็นเซฟ
หมดพอดี
มันมีคู่มาแล้วมันต้องมีซิงเซฟอยู่ป่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเปก
เก่งอยู่เก่งอยู่ เอ้ยเลยสไปบัตเทอร์สไปอีกแล้วมาสุดท้ายสิงเซฟสิงเซฟเปล่า
อุ้ยย่าแม่งโคตร
โอ้สไป
โอ้
สิงเลย
สามใบเลยเหรอ
เค
แม่งสไปสามใบเลยวะ
ใครโทจิกิ
ซองเดียวสไปสามใบ
หลอกลวงกู
โอ้ยรอย่านรอย่าน
สืบ
เนโอเน็กซ่า
สืบ
ต้องมาแล้วพี่ต้องมาแล้ว
เริ่มแล้ว
อึส
โอ้ย
แต่ละใบ
โอ้
แม่ง
ตาผมครับตาผม
ฉันชอบสไปซ์ในตัวเธอเฮียเพิ่งได้ติดกันเลย
เอาไป
ตัวยังดีไหม
มาสิ มาด้วยแก้ว
ไหน ไปอีกแล้ว
แล้วก็ เป็น
ต้องมาแล้วปอน สิงเซฟ
โคตร
โอ
โอ
สิง้
ย
ยตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้ สามซองสุดท้าย เขย่าเข้าไป
ได้ไหมครับ
กูเจียน
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
ไดแมนนารุ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ดิวะ
แสงสว่าง
มันได้
โอ้
โอ้ย
ย
แต่ว่า
นีโอเนต้าเฮ้ยได้ติดกันอีกแล้วอะไรวะ
เอานะครับอันนี้รอยยันใช้อยู่นะครับรอยยันใช้อยู่
เนี่ยมัน
เบนชั่น เบนชั่นวะเอ้ยยะ
เอ้ยนารุ
โอ้ ยนารุอะไรวะ มาเปิดพร้อมกัน เปิดพร้อมกัน battle
ว่าใครจะได้ซิงเซฟนะครับคงไม่ได้
ใครได้ซิงเซฟชนะ
อาจจะออกสองซองเลย
อาจจะ
อาจจะ
ไหวแล้วฟุบเอ้
ไอ้รอย่าน
ยรอย่าสองฟุบเอ้ยสามหนึ่งสองฟุบเอ้ย
ออกตัวเดียวทั้งกล่อง
เอาไง
ออกมาแล้ว
สิง
จบครับวันนี้สรุปเราตามหาตังบล็อกได้ตอนนี้
จบครับเปิดอีกบล็อกหนึ่ง
จะดีเหรอวะ
จะดี
โ
ดีแล้วดีแล้ว
โอเคครับ
อเคครับผมครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ติดตามชมใหม่คลิปหน้า
คลิปหน้าตอนบ่าย
ครับผม